เอาละได้เวลาเปิดร้านของเราแล้วนะครับ เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Internet Cafe and Supermarket นะครับ โอ้ซึ่งใน part part นี้เนี่ยครับเราก็จะมาทำการอัปเกรดร้านเราเหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้เรามีงบประมาณอัปเกรดร้านนะไปอยู่ประมาณ ห้าพัน น่าจะแบบอัปเกรดในส่วนส่วนนี้ไปได้เยอะนะครับ แต่ในการขยายร้านเดี๋ยวผมน่าจะต้องแบบเก็บตังค์อีกสักพักเพราะว่างบประมาณมันเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนส่วนนี้ปุ๊บก็คือเราไม่มีทุนในการเอ่อทำร้านนะฮะใช่ก็คือ แบบซื้อของมาใส่ร้านนั่นเอง เดี๋ยวนี้จ้าจะสั่งไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยเอ่อที่ใส่ผลไม้นะครับ เพิ่มแล้วก็ต้องสั่งของเพิ่ม แค่เชียร์คนเดียวตัวเนี้ยน่าจะไหวอยู่นะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน part part นี้ที่ผมจะมาทำก็คือ ผมอยาก อ่าเพิ่มความปลอดภัยร้านเพิ่มขึ้นนะครับ อยากได้การ์ดเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็คือที่ผมอยากได้การ์ดก็คือ อ่าเมื่อ part ที่แล้วหลังจากที่ผมได้เอ่อ ทำคลิปเสร็จนะครับก็คือได้เข้ามาเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็บังเอิญนะฮะไปเจอลูกค้ารายหนึ่งที่มันบังอาจ ไม่จ่ายตังค์แล้วก็แบบเผ่นหนีไปเลยผมก็เลยแบบ จัดเลยฮะเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นก็คือไอ้ตัว auto match นะฮะก็คือไอ้ตัวที่มัน เปิดไอ้คอมให้เราเองอ่ะเออใช่แบบนี่ครับลูกค้าปุ๊บเงี้ย ก็คือผมขี้เกียจมานั่งกดเองนะครับแค่แปดร้อยเอง ซื้อไปเลยฮะ นี่กดเองครับสะดวกสบาย แล้วก็มีแบบเก็บเงินแบบ auto ด้วยนะแต่ตอนนี้คือผมยังไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวเรามาเดินเก็บเองดีกว่าเพราะว่ามันสองพันสี่นะครับเราเอาตังค์ตรงนี้ไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าน่าจะคุ้มกว่ากันนะครับ แบบเพิ่มของในร้านเดี๋ยวคอมเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ <laughs> คอมเดี๋ยวเราซื้อเอ่อที่วางผลไม้เอาแบบไหนดีแบบ แบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะเพราะว่าร้านเรายังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น เอาสักสองอันพอแล้วก็ ชั้นวางเอ้ยตู้แช่ ตู้แช่ได้แบบใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็ชั้นวางของแบบใหม่ครับ มาสักสองอันแล้วก็ ตู้แช่เอาไว้ สองอันอีกโอเค โอ้พันเจ็ดครับจัดมา แล้วก็ซื้อของมาใส่เลยคือตู้แช่ผมใส่แค่นมอย่างเดียวนะฮะคืออย่างอื่นผมไม่ค่อยมา เฮ้ยมี ไวน์ด้วยนะ ไวน์เขียวเหรอ ราคาก็แพงอยู่นะแต่มันไม่ได้อยู่ในตู้แช่ผมก็เลยแบบ ไม่อยากเอามาขายอะ ร้านเราไม่ใช่ว่าจะขายตามลูกค้าที่ลูกค้าสั่งครับคือขายตามใจตัวเอง ที่เราอยากขาย โอเคหมดแล้วฮะงบประมาณที่เราใช้เดี๋ยวตัวส่วนนี้เดี๋ยวเหลือไว้ก่อนสักสามร้อย เออใช่เกือบลืม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่า โอ้ดูของมาส่งนะฮะพนักงานเอาละพนักงานแล้วก็ขยันขันแข็งซะเหลือเกินเอาละฝากด้วยล่ะ เออเกือบลืมว่าตัวเองไม่ได้กินข้าวนะฮะ ข้าวเช้าเรา เพิ่มพลังงานก่อนแล้วก็ ไม่เต็มปรือครับ พร้อมที่จะลุยงานได้ทั้งวันนะครับ ใช่ ร้านเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วง เอาล่ะ เอ่อ ไอ้ส่วนของตรงนี้ ผมมาเคลียร์ละ โอ้โหเนี่ย <laughs> ลูกค้ารอจ่ายตังค์หรือนี่ โอ้โห จะเยอะไปไหนฮะ เออ พวกคุณมาทำอะไรกัน เยอะจัดเลย โอ้โห <laughs> รอเก็บเงินอย่างเดียวครับ โอ้ย แป๊บๆ เก้าร้อยเลยครับ เก็บที เอาละ เดี๋ยวนะ ผมว่าร้านเราแบบ สกปรกแล้วนะ โอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ความสกปรก เดี๋ยวนะ สมมุติว่าตังค์เหลือแค่นี้ เดี๋ยวผมว่าจ้างการ์ดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีใครแบบ เอ่อ แอบแฝงมาหรือเปล่าเนี่ย การ์ดมันแค่สามร้อยต่อวันเองนะครับ แล้วก็มาสคอตนี่ เดี๋ยวไว้แบบให้ร้านเรารุ่งๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมเอาการ์ดก่อน เพราะว่าแบบ ผมเริ่มจะสงสัยว่าเงินทุนในร้านเรามันหายไปไหน มาหรือยังการ์ด เอ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกจะเห็นการ์ดแล้ว ไม่ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าพี่ใส่แว่นตาดำนี่ผมจะ ดูน่าเกรงขามกว่านี้นะ นี่พี่ใส่แว่นแบบ แว่นใสอะ เออ แล้วแบบ นี่การ์ดหรือนี่ เออ แต่ ก็ได้อยู่นะฮะ <laughs> อ่า เดี๋ยวรอดูนะว่าจะมีใครแบบ กล้าหรือเปล่านะ ที่แบบจะออกร้านเราไปแบบดื้อๆ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมดูของตัวเองว่ะ ใช่ อ่า ไอ้ของที่เป็นเครื่องใช้อะ น่าจะเป็นกล่องใหญ่อย่างนี้นะครับ หรือเปล่าวะเนี่ย มันกล่องเท่ากันหมด เฮ้ย หรือกล่องเล็ก กล่องแบบไหน <laughs> เนี่ย ผมสงสัยของพวกนี้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ ถ้าสมมติผมเปิดผมก็ต้องขนเองไง <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้พนักงานเขาจัดก่อนนะครับ เออ คือผมไม่อยาก เอ่อ ไปเปิดกล่องแล้วก็เดินเก็บเองอะ ใช่ เรามีคนเก็บเยอะ เดี๋ยวเก็บกล่องนี้ก่อน ไปจัดของนี้ดีกว่าครับ เออ ดูดิ มีชั้นวางไม่วาง เออ ลำบากเราอีกแล้ว เอาละนี่ครับกล่องที่เหลือ ใช่ เอาละ <laughs> อันนี้เป็นชั้นวางของ เฮ้ยฝั่งนี้พอดีเลยครับ โปเชเอาชั้นวางใหม่ครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยว ดูก่อน <laughs> อันนี้ที่ใส่ เอ้า ชั้น เฮ้ย เดี๋ยวชั้นวาง ผมซื้ออะไรมาบ้างวะเนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อ ตู้แช่ <laughs> โอ้โห ตู้แช่มาเพิ่ม นี่เอง เดี๋ยวนะ ตู้แช่ อ่า ไว้ฝั่งนี้แล้วกัน หรือจะขยับขยายตู้แช่ไว้ฝั่งนี้ดี เออ อีกหนึ่งตู้ อันนี้มันก็อยู่ใกล้ไกลกันเกินอ่ะ อันนี้ที่วางผลไม้ เอาละเรียบร้อยครับ ไปเก็บตังค์ก่อน เอ่อ ตู้แช่อ๋อ เดี๋ยว ตรงนี้มันก็ดีนะสำหรับลูกค้าที่แบบอยากเข้ามาแล้วก็แบบหยิบแล้วก็ จ่ายตังค์เลยนะฮะ หรือไม่งั้นก็แบบเดินเพ่นหนีจากร้าน คือการ์ดผมทำงานอย่างเนี้ย <laughs> วันละสามร้อยนี่คุณมายืนเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ ต้องไปหาจ้างขโมยมาซะละ เพราะว่าร้านเรานี่มันต้องแบบหลากหลายนะ ขายของไม่งั้นลูกค้าก็จะเข้าแค่สองหรือสามประเภท ใช่ เราต้องแบบเพิ่มเติมในหลายๆอย่าง ก็คือเดี๋ยวนะซื้อน้ำยาเช็ดกระจกอะไรนู่นนั่นไปด้วยแล้วกันนะครับ น้ำยาทำความสะอาดด้วย เอ่ออะไรที่มันราคาหลักร้อยอ่ะนี่แล้วกัน ลองมาใส่เพราะตัวเนี้ย ช่องแบบเฮ้ยน้ำยาล้างจานเลยนี่ <laughs> เออเอาอะไรเพลงๆมาก่อนนะครับ ตอนนี้ต้นทุนเรามีเยอะนะพันเจ็ดจัดมาโอ้โหเหลือหนึ่งพันคือร้านผมก็รู้สึกจะใหญ่โตนะแบบยังไม่มีใครแบบลักลอบออกมาเลยเหรอกล้องก็ไม่ได้ติดนะ แต่จ้างแค่การ์ดมาป้องกัน <laughs> เออแบบไม่มีใครเผลอเลย ไม่หรือว่าผมอาจจะไม่เห็นนะเพราะตัวนี้คือผมสังเกตมาแบบนานพอสมควรนะทำไมการ์ดเราเข้มซะเหลือเกินนะแบบไม่มีใครกล้าจะเอ้ยอ๋อตกใจ <laughs> นึกว่าการ์ดวิ่งไอ้นี่จะวิ่งไปเล่นเกมโอ้ตกใจหมดเอาละเดี๋ยวตอนนี้ขอเติมเสบียงเข้าก่อนนะครับ ในส่วนตรงนี้เอ้ยเฮ้ยราคาแพงอยู่นะไอ้พวกนี้โอ้ว่าเป็นเล่นไปเอาอีกแล้วบินมาอีกแล้ว <laughs> อ่าใส่สักสามอย่างแล้วก็อู้ราคาโคตรแพงแล้วพวกของเครื่องใช้เกี่ยวกับรถอะไรอย่างงี้นะครับนี่ยี่สิบห้าเลยเออขายเป็นเอ่อยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับเรากินกำไรไม่เยอะกินแค่พอประมาณ <laughs> โอเคอ่ามีคนมาซื้อแล้วครับเอาละฮะเนี่ยไอ้ชั้นวางเนี้ยผมกะว่าตอนแรกกะจะไอ้ไว้ใส่พวกนี้แหละนะครับแต่ผมเอามาใส่พวกของกินแล้ว <laughs> เออแบบเออมันมันเอาออกไม่ได้เฮ้ยได้เหรอเออได้รีกลับได้นี่ว่าเอาไอ้นี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีของที่เราจะเก็บกลับคืนใส่พวกของเครื่องใช้ครับนี่สามสิบโอ้โหโคตรแพงเราขายเป็นสามสามแล้วกันนะครับใส่ไปแล้วก็นี่เท่าไหร่อู้สิบเก้าโอเคได้อยู่ขายเป็นยี่สิบจัดมาครับอ่าสามช่องแล้วก็ตัวนี้ยี่สิบห้าขายยี่สิบเจ็ดเรากินราคาไม่ครับเราไม่ได้กินกำไรเยอะแยะนะแค่แบบกินแบบเกินครึ่งไป <laughs> เออของเต็มชั้นนะครับเอาอันนี้เหลืออ๋อเหลือชั้นบนที่ยังไม่วางใส่นี่ไปครับนี่ใส่ล้นๆเหลือๆไปเลยแล้วก็ขยะเริ่มจะล้นร้านแล้ว <laughs> โอ้โหอีกเร็วรวยเลยทีเดียวเชียวนะฮะเฮ้ยตอนนี้งบประมาณเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบลืมฮะลืมจ่ายบิล <laughs> ตอนนี้งบประมาณเรามีถึง สองพัน แล้วนะครับเราสามารถซื้อคอมใหม่ได้หรือเปล่านะครับในราคาคืออยากได้เซตนี้อ่ะหรือว่าเราจะอัปเกรดคอมใหม่ดีเออแต่ประเด็นคือจะเอาคอมเก่าไปขายได้ที่ไหนนั่นแหละนะครับที่น่าคิดหรือเราจะไปทิ้งได้เลย แล้วก็มันจะมีร้านข้างๆตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นร้านรีไซเคิลเนาะ คือเราต้องเอาคอมเก่าเราไปขายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ร้านรีไซเคิลก็คือมันรีไซเคิลของมือสอง ให้คอมเราอะของมือสอง เดี๋ยวนะผมต้องรอคอมฝั่งนี้ครับ เอาล่ะ อ้าว พี่แกเล่นเสร็จแล้ว เออ เอาโต๊ะดีกว่าใช่ <laughs> ขอเก้าอี้ ขอเก้าอี้ เพราะยังไงเก้าอี้เราต้องเปลี่ยนหมดยกชุดอยู่แล้วนะฮะ ใช่ เดี๋ยวลองไปรีไซเคิลกับพี่ก่อน มันรียังไงพี่ เฮ้ย อ่า ผมของมารีนะ เฮ้ย รีผมได้ปะ หรือต้องไปรีที่ไหน เฮ้ย รีไซเคิลยังไง คือผมอยาก เอ่ม ของมารี เอาวาง มันวางทิ้งไม่ได้ด้วย เออ เออ โยน โยนได้ โอเค อ๋อ นี่ไงก็คือของมาให้เขา เออ เราได้แบบ ทั้งหมดเลยนะ ไม่คือประเด็นคือ ต้องขนของมาหน้าที่นี้เลยเหรอ ไปเคลียร์ที่ร้านผมได้เปล่า มันไกล <laughs> ไม่ใช่อะไร ขี้เกียจเดินนะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง สมมติว่าเราไม่ได้ตั้งเงี้ย มันจะรีไซเคิลให้เราหรือเปล่า อ่า เมาส์คีย์บอร์ด อ่ะ ลอง ลองโยนทิ้งก่อนนะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ โอ้ ร้านโคตรสุกเลยนะตอนนี้ อ่า ไม่ขึ้นนะ สรุป คือเราต้องเอามาณที่นี้เองด้วย มีคนช่วยผมขนของหรือเปล่า พี่ กว่าผมจะมาหมดนี่ ผมเดินจนขาลากนะบอกเลย <laughs> พี่ไม่สนใจไปที่ร้านผมหน่อยอะฮะ คือเดินไปสักนิดก็ยังดี ไม่ต้องมานั่งเตะๆแล้วก็สบายแต่แถวนี้ร้านผมอยู่ใกล้ๆเองนะ ไปหรือเปล่า เออ คนมาท้อเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะ โอ้โห ทำความสะอาดร้านอีกด้วย ลูกค้าก็เข้าตลอด นี่ ใช้เวลาตั้งนาน โอเค ตอนนี้คือผมจะรีไซเคิลแค่สองชุดก่อนครับคอม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตังค์จะพอหรือเปล่า กับเซ็ตคอมใหม่นะ ไม่รู้ว่าจะได้คอมเทพมาหรือเปล่า <laughs> แต่น่าราคาน่าจะประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าราคาหนึ่งชุดมันเท่าไหร่ ใช่ ไปดูกันเลยครับ เฮ้ย เราได้แค่โต๊ะเลเวลนี้ <laughs> ใช่ แล้วก็เก้าอี้ โอ้โห เก้าอี้เทพมาหนึ่งพัน หรือเราจะแบบเก้าอี้เดิมหรือเปล่า อ่า ผมว่าเก้าอี้เดิมอ่ะจะดี แต่ละ ไอ้พวกนี้มันเพิ่มดาวขึ้นไง แล้วประเด็นคือมัน มันไม่ได้ดูสวยหรือเท่อะไรเลยนะฮะ โอ้จะมีตัวเทพ โอเค เดี๋ยวเอาพวกตีดาวมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อู้ สามพัน <laughs> เฮ้ย มันไม่ได้เชิงอัปเกรดขึ้นมาหรือเปล่า ไอชุดเมื่อก่อนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค จัดมาครับ คือ อ่า โลเซตคอมไปสองชุด แต่เราได้มาชุดเดียว มันคุ้มค่าไหม มันก็คุ้มแหละ เพราะว่าแบบราคามันเพิ่มสูงขึ้นนะนะฮะ ใช่ นี่นี่นี่มาเร็ว มาเร็ว อ๋อเดี๋ยวนะ พื้นสกปรกเก้าอี้วางไม่ได้เหรอ เวอร์เกิน <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ เซ็ตคอมใหม่เดี๋ยวดูราคาก่อน ราคาเราตั้งได้เท่าไหร่ เยอะหรือเปล่า คอมใหม่มาได้ราคาชั่วโมงละ สามสิบเจ็ด บาทนะฮะ ก็คือราคา เพิ่มสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ต่างจากคอมเทพ เออเมื่อ part ที่แล้ว นิดเดียว <laughs> เพราะมันใช้แบบเออของไม่ต่างกันนะฮะ เดี๋ยวนะผมว่าการ์ดผมน่าจะหลับหรือเปล่า <laughs> คือแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแบบ ยืนโดโด เฉยๆ เหมือนแบบไม่ไม่ได้ยินเสียงแบบ แบบอ่ามีการต่อสู้กันเกิดขึ้นอะนะครับ เพราะแบบ น่าจะไม่มีใครแบบ <laughs> ทำอะไรร้านเราเลย ท้อแท้เลยอุตส่าห์จ้างการ์ดมาให้เพื่อดู ไม่ได้ดูอะไร ดูเฉยๆครับ น่าจะดูขอบประตูหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย โอ้โห นุ่มหมดแล้ว มัวแต่เออไป รีไซเคิลของมือสองอยู่ ใช่ของเก่าไปขายณตอนนี้คือผมคิดว่าผมอยากได้คอมอีกสักชุดนะ แต่เป็นคอมอีก ระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ระดับเมื่อกี้อีก ก็คือเพิ่มระดับใหม่อีก ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกี่ดาวรวมทั้งหมดนะครับ แต่ตอนนี้คือผมขาดตังค์อีกไม่กี่ร้อยเองนะครับ เออ ที่ผมก็จะได้คอมอีกเซตหนึ่งมานะ เป็น เซตที่ไม่เหมือนกับในชุดพวกนี้เลยครับ อ่า ก็จะต่างจากเซตเดิมที่เราเพิ่งสั่งมาอีก ใช่ ก็มันจะมีของเก่าอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอกนะครับ อู้แต่ขยะในร้านเยอะจัดเลยตอนนี้ <laughs> เฮ้ย เพิ่มแป๊บเดียว เพิ่มแป๊บเดียว เฮ้ย ครบแล้วฮะ สามพันเจ็ด เอาละ ผมกดไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกผมกะจะไว้จ่ายบิล <laughs> อ๋อ อีกนานอยู่นะครับ จ่ายบิล เออ ใช่ ต้องรอครับ รอ รอเซตนี้ เออ แล้วเป็นเก้าอี้อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ ใช่ เก้าอี้นี้ออกจะสวยด้วย เป็นเก้าอี้เกมเมอร์แบบแททูเลย เอาล่ะ ผมเปิดให้ อ่า ขอให้เป็นเก้าอี้ก่อน เดี๋ยวนะ โอ้โห ทำไมนี่มาก่อนเพื่อนเลย โต๊ะเป็นโต๊ะแบบเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวเซตคอมก็จะเป็น เซตเดิมฮะ <laughs> เออ เป็นสีดำ อ่า แล้วก็ คราวนี้จอเป็นสีดำด้วย เออ ใช่ครับ โอ้เซตสีดำเลย เอาว่ะ เฮ้ย แบบ สีขาว สีดำไม่ มันก็แบบ รู้สึกว่าจอนี้มันจะจอเล็กเกินไปหรือเปล่า จอสีดำอ่ะ จอเล็กกว่าจอสีขาวนะครับ ถ้าผมดูไม่ผิด เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ผมได้สั่งเมาส์มาไหมนี่ เออว่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้กล่องเนี้ยจะเป็นกล่อง เอ่อ เก้าอี้ นั่นไงตัวว่าแหละ เฮ้ย ลืมสั่งเมาส์ แล้วจะเล่นยังไง เอาละลูกค้า เอ่อโปรดใช้คีย์บอร์ดแทนเมาส์ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เออเมาส์เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่ง เออ ลืมสั่งได้ไงวะเนี่ย เอาละฮะ เสร็จสักที เซ็ตคอมใหม่แต่ยังสามดาวอยู่ <laughs> เออราคาน่าจะไม่ต่างกับเอ่อเครื่องห้านะเพราะแบบ ดาวมันเหมือนกันนะครับ ใช่ก็คือค่าเริ่มต้นมันก็อ่ากลางๆเหมือนกันเลยครับ ใช่ก็ถือว่าเดาๆได้นะครับ ก็ราคาประมาณใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนั้น เอาละครับก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ในเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วย และถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ